วันนี้จะเป็นการจัดงานเกี่ยวกับ การสรุปผลการขับเคลื่อนการ ติดตามหลักสูตรต้านทุจริตศึกษานะครับในพื้นที่รับผิดชอบนะครับ ของสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบหก นะครับภายใต้โครงการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบของสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง ได้รับความเอื้อเฟื้อนะครับสถานที่ในการจัดงานวันนี้จากโรงเรียนสหศาสตร์เป็นอย่างดีนะครับ วันนี้เรากำหนดการคร่าวๆวันนี้เรามีการนำเสนอหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาโดยพี่น้องสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดทั้งสี่แห่งนะครับ มาร่วมนำเสนอการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาซึ่งเราได้รับงบประมาณจาก สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการงบบูรณาการของสำนักงานปปชที่ถ่ายทอดให้กับหน่วยงานทุกหน่วยงานเราภายใต้การขับเคลื่อนของกระทรวงศึกษาธิการเราเลยลงสู่การปฏิบัติของนักเรียนทั้งหมดนะครับ วันนี้เราจะได้เห็น ตัวชี้วัดที่สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษา ได้ทำข้อตกลงไว้กับปปชนะครับว่าเราจะขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาตามงบประมาณที่รับจัดสรร อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรแล้วก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ วันนี้ที่เราเลือกสถานที่แห่งนี้คือโรงเรียนสหศาสตร์ก็คือเป็นโรงเรียนต้นแบบในการเปิดรายวิชาเพิ่มเติมได้นะครับเราก็จะได้เห็นมุมมองของผู้บริหารแล้วก็คณะครูที่ร่วมกันขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในวันนี้นะครับ ก็จะเห็นความหลากหลายนะครับในการจัดเคลื่อนการศึกษา นี้ท่านปปช เมตตามาสองท่านนะครับผู้สังเกตการ ร่วมกับเรานะครับก็เป็นผู้แทนปปชนะครับครับเพื่อเข้าสู่พิธีการนะครับก็ ขอเชิญท่านศึกษาธิการภาค สิบหก นะครับประจำบนแท่นพิธีเปิดนะครับขอกราบเรียนเชิญครับท่านกวินเสือสกุลนะครับวันนี้ท่าน ได้กรุณา ให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดวันนี้ครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับเพื่อเป็นบรรยากาศเป็นกันเองนะครับก็ ก็ขออนุญาตให้ท่านกวินเสือสกุลศึกษาธิการภาค สิบหก นะครับซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในการการขับเคลื่อนการหลักสูตรท่านศึกษาซึ่งท่านเห็นภาพทุกอย่างมาเรียบร้อยว่าการขับเคลื่อนศึกษาในพื้นที่สี่จังหวัดเป็นอย่างไรนะครับท่านก็จะ มาพวกเรากรุ๊ปรวมวันนี้ถือว่าเป็นการประชุมร่วมกันนะครับไม่ใช่เป็นการ ขับเคลื่อนแต่อย่างไรก็คือเรื่องการเอาแต่ละพื้นที่เอาแต่ละบทมาร่วมกันในการขับเคลื่อนเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของ สำนักงานปปชปปชต้องการสิ่ง สิ่งที่การขับเคลื่อนที่สุดก็คือเรื่องการเปิดรายวิชาเพิ่มเติมนี่คือหัวใจหลักปปชอยากฟังนะครับพวกเราก็จะมาดูมุมมองดูปัญหาบริบทต่างๆนำเสนอต่อท่านปปชปปชก็จะนำไปเสนอภาพรวมขององค์กรของท่านต่อไปนะครับ เพื่อ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านศึกษาธิการภาค สิบหก ครับท่านกวินเสริญสกุลนะครับเป็นประธานพิธีในการเปิดการประชุมวันนี้ครับขอกราบเรียนเชิญครับท่านครับ
ครับเรียน ท่านดรประพันธ์ ทัศนียากรนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน สหศาสตร์นะครับ คณะคุณครูนะครับทางโรงเรียนสหศาสตร์นะ ท่านผู้แทนจากสำนักงานปปจครับ นำโดย ท่านนังนะครับแสงเพชรไพบูลย์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ คณะทำงานกำกับติดตาม ผลการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งในส่วนของสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบหก นะครับ แล้วก็ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดทั้ง สี่ จังหวัดครับ ไปจากเชียงราย น่าน พะเยา แพร่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติครับแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการประชุม สรุปผลการกำกับติดตามการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ และประเมินผลการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ภายใต้โครงการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบของสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบหก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ครับ จากวัตถุประสงค์ที่ผู้ดำเนินการ ได้กล่าวมานะครับ การประชุมวันนี้ถือเป็นการประชุมที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากทางสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบหก จะได้รับทราบ รายงานสรุปผลการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และผลการดำเนินงานตามมาตรการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดในพื้นที่รับผิดชอบ แล้วก็จะได้นำข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ได้รับ ไปรวบรวมประมวลผลแล้วก็จัดทำเป็นรายงานสรุปผลการขับเคลื่อนหลักสูตร ในภาพรวมของสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบหก อีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำไปเผยแพร่ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้นำไปประยุกต์ใช้เพื่อใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา แล้วก็เป็นแนวทางในการกำหนด มาตรการในการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ ในหน่วยงานของท่านต่อไป ผมคิดว่าการป้องกันเรื่องการทุจริตและประพฤติมิชอบการขับเคลื่อนหลักสูตร ต้านทุจริตศึกษา ให้สำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ก่อให้เกิดประโยชน์กับบุคลากรในการศึกษาและผู้เรียนสังคมและประเทศชาตินั้น ต้องเกิดจากความร่วมมือทุกๆหน่วยงานครับ จะช่วยกันขับเคลื่อนและป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบการขับเคลื่อนหลักสูตรอย่างจริงจัง และนำผลการดำเนินงานมาถ่ายทอดเป็นองค์ความรู้ และก็แบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกัน เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และรับข้อเสนอแนะหรือคำแนะนำ ไปประยุกต์ใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ ให้เกิดผลดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องต่อไป ต้องขอขอบคุณครับทางสำนักงานศึกษาธิการภาคสิบหกที่ได้จัดการประชุมสรุปผลการดำเนินงานติดตาม การป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ และประเมินผลการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ขอขอบคุณคณะทำงานกำกับติดตาม จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดทั้งสี่จังหวัดครับเชียงรายน่านพะเยาแพร่ ขอขอบคุณคณะ ผู้บริหารคุณครูโรงเรียนสหศาสตร์ศึกษา ที่เข้าร่วมนำเสนอผลการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และกรุณาให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดการประชุม ในครั้งนี้ ขอขอบคุณผู้แทนทางสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเชียงราย ที่เข้าร่วมสังเกตการณ์และให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะ แนวทางในการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และดำเนินการตามมาตรการในการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไป ผมขออวยพรให้การประชุมครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผม ขอเปิดการประชุมสรุปผลการกำกับติดตามการป้องกันการทุจริต และประพฤติมิชอบและประเมินผลการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้โครงการป้องกัน การทุจริตและประพฤติมิชอบของสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบหก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับ จะมีเรื่อง พูดกับเรานิดหน่อยนะครับก็ให้เวลาประมาณสักยี่สิบ นะครับก่อนที่จะรับฟังข้อ แนวทางจากทางปปช.แล้วก็ทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดทั้งสี่จังหวัดนะครับ ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย จริงกับท่านเลขาปปชนะครับอันนี้เป็นเพื่อนกันครับท่าน วิวัฒน์ชัยเกษมมงคลนะครับพี่อ๊อฟเนี่ย เราเรียนปวเราเรียนวปอหกหนึ่งด้วยกัน นะครับไปกินไปนอนด้วยกันมาเป็นสิบยี่สิบวันนะครับ หลายๆครั้งเนี่ยเราก็ ไม่รู้นะครับจับพลัดจับผลูแล้วก็ไปเจอด้วยกันตอนนั้นท่านยังไม่ได้เป็นเลขานะครับ เป็นแค่รองเลขาประมาณปีหกหนึ่งนะครับ นั้นก็มีการพูดคุยการแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับ หลายๆครั้งบางทีมีมีเวทีแบบนี้ครับ ได้มีโอกาสได้เชิญท่านมาเหมือนกันแต่อย่างที่พวกเราทราบนะครับท่านก็มีภารกิจค่อนข้างมาก เวลาเราเจอกันเนี่ยเราคำคำถามแรกเลยที่พวกเพื่อนๆนะครับ เป็นห่วงก็คือว่าที่ไม่กลัวมั้งหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ท่านออกมาแถลงข่าวนะครับ มันจะมีหลายๆเรื่องนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการ นะครับทุจริตประพฤติมิชอบนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเกี่ยวข้องกับนักการเมืองนะโดยเฉพาะกับนักการเมือง บรรดาเพื่อนๆก็จะเป็นห่วง เรื่องความปลอดภัย แต่แกก็ยิ้มครับแกก็ไม่สะทกสะท้านแกบอกว่ามัน เราก็ต้องทำตามหน้าที่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่บทบาทหน้าที่ของเรามันก็ของประเทศนั่นเอง นะครับเพื่อนๆก็ได้แต่ให้กำลังใจกันนะครับ นี้ก็ในส่วนของท่านเองหลายครั้งบางทีเจอกันเนี่ย เราก็จะบอกบางทีถ้ามีโอกาสผมก็จะบอกว่าเนี่ยในภาคสิบหก ที่เรามีสี่จังหวัดตรงนี้นะครับภาคเหนือ เราได้มีทำอะไรไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะครับก็เป็นไปตามแผนเลยที่ทางปปช.กำหนดมาในเบื้องต้นตรงนั้นนะครับเราก็มีการพูดคุยมีการแลกเปลี่ยนมีการรับฟังความคิดเห็นกันตลอดนะครับ อันนี้ ก็เลยอย่างน้อยๆเนี่ย ผมเห็นว่าในส่วนของ แล้วยิ่งโดยเฉพาะเมื่อต้นปีถ้าพวกเราจำได้นะครับที่เขามีการประเมินออกมาใน ซี พี ไอ ตรงนั้นนะครับเรื่องของดัชนีการรับรู้การทุจริต คอร์รัปชันตรงนั้น ถ้าในในในภาพรวมของมิติของนานาประเทศเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบประเทศเขามีการวัดตรงนั้นออกมาถ้าพวกเราจำได้นะครับ ในส่วนของประเทศที่ค่อนข้างที่จะตระหนักนะครับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันตรงนี้มากๆเนี่ย ก็คือประเทศเดนมาร์กนะครับอย่างที่เราทราบกันถ้าเต็มร้อยคะแนนเนี่ยก็ได้ประมาณเก้าสิบคะแนน เดนมาร์กนะครับรองลงมาก็จะเป็นแดน นิวซีแลนด์นะครับ ไปแปดสิบเจ็ด แปดสิบห้าตามลำดับนะครับ ของเราได้ที่สี่ครับ สี่นี่ไม่ใช่สี่ในหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับสี่ของอาเซียนนะครับ เป็นสี่ในสิบของประเทศอาเซียน ถ้าเป็นลำดับที่ก็น่าจะเป็นลำดับที่หนึ่งร้อยแปด ในหนึ่งร้อยแปดสิบครับ เราได้ประมาณสามสิบห้าคะแนนเต็มร้อยนะครับ เราได้สามสิบห้าคะแนน ประเทศอันดับหนึ่งในอาเซียนนะครับแล้วก็เป็นที่ห้าของโลก ถ้าเรา ผมก็จะว่าพวกเราน่าจะรับรู้รับทราบกันดีอยู่แล้วครับ ก็จะเก่งในทุกๆเรื่องนะครับ ก็คือประเทศสิงคโปร์นะครับเป็นอันดับห้าเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนตรงนี้ครับ ผมบอกมันนี้มันสะท้อนอะไรครับมันเห็นอย่างน้อยๆเราเห็นมิติในระดับนานาชาตินะครับ ก่อนที่เราจะลงมารายละเอียด รับฟังในส่วนของจังหวัดแต่ละจังหวัดแล้วก็ในส่วนของสถานศึกษาจะลงรายละเอียดตรงนั้น ในภาพรวมมิติของประเทศตรงนี้ มันมันมันสะท้อนหลายๆเรื่องนะครับจริงๆมันมีตัวชี้วัดตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดให้พวกเราเห็นครับว่า ก่อนที่เราจะได้ลำดับตรงนี้มันมีตัวชี้วัดเรื่องอะไรอย่างต่างนะครับ มันอาจจะไม่ใช่มิติด้านการศึกษาอย่างเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าในหลายๆตัวชี้วัดเนี่ยครับ มันก็ต้องปูพื้นฐานเรื่องของการศึกษาตรงนี้เป็นสำคัญนะครับแล้วเราก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตแล้วก็ไปเรื่องของ นโยบายนะครับ มาตรการอะไรต่างๆ ตรงนั้น ครับ อันนี้ก็เลยอยากจะบอกพวกเราว่าเราเราต้องตระหนักตรงนี้นะครับ เป็นไปได้ไหมว่าปี หกเจ็ด หกแปด อันดับเราจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ลองดูนะครับ ในส่วนของปปจเองเนี่ยเขาก็มี vision ที่ชัดเจนนะครับ ประเทศไทย ใสสะอาดไทยทั้งชาติต้านทุจริต ครับ ของกระทรวงศึกษาเราก็มีครับ กระทรวงศึกษาธิการบริหารจัดการ ตามหลักธรรมาภิบาลนะครับ ต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ นะครับ อันนี้ก็จะล้อกัน ครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนของสำนักงานปลัดเองนะครับ เราก็ตระหนักตรงนี้นะครับ ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการ ก็จะมีทั้ง งานเลขาธิการสภาการศึกษาสำนักงานปลัดขั้นพื้นฐานอาชีวะนะครับ ก็จะมีแผนปฏิบัติการการต่อต้านการทุจริตตรงนี้นะครับ การติดตามมีการประเมินผลต่างๆนะครับ มีเรื่องของ ไอ ที เอ นะครับ ตรงนี้ จริงๆแล้วผมอยู่ในส่วนกลางอยู่ของสภาการศึกษาเนี่ยหน่วยงานเราเป็นเชิงนโยบายซะมากกว่า คนประมาณสักสองร้อยคน อาจจะไม่เกี่ยวข้องดูเหมือนกับไม่เกี่ยวข้องนะครับ แต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตรงนั้นนะครับ เวลาประเมิน ไอ ที เอ ออกมาเนี่ย ผู้บริหารต้องตระหนักครับ รวมถึง ทุกๆคนนะครับ ในหน่วยงานต้องตระหนักว่า เราอยู่ในจุดจุดไหนนะครับ แล้วก็ต้องในบทบาทของเรานะครับ เราจะต้องทำอย่างไรนะครับ มีการติดตาม มีการฟัง แล้วก็ปรับ เพื่อจะพัฒนาตัวเองให้อยู่ในจุดที่ดีขึ้นทุกๆปี อันไหนเป็นจุดอ่อน อันไหนเป็นจุดแข็งนะครับ ก็พยายามมาปรับตรงนี้ครับ นี่กำลังจะบอกว่าในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเอง เห็นความสำคัญตรงนั้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของสำนักงานปลัดเองอย่างในส่วนของภาคนะครับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดก็จะรับลูกต่อมา จากส่วนกลางนะครับ มาส่วนภาคแล้วก็ไปสู่ทั้งสี่จังหวัด ของภาคสิบหกเรา แล้วก็ลงไปสู่สถานศึกษานะครับ ตรงนี้ก็เห็นขั้นตอนกระบวนการตรงนี้นะครับ การทำแผน การมาร่วมการประชุม อบรมสัมมนาตรงนี้นะครับ มี case study ต่างๆนะครับ มาเรียนรู้อะไรต่างๆ แล้วก็ไปขับเคลื่อน แล้วก็มีการติดตาม มีการรายงาน การปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ใช่เรามีแค่แผน ถือว่าเรามีแล้วจบกันตรงนั้นนะครับ ต้องมีการทบทวน ต้องมีการมา ประเมินผลตรงนั้นด้วยนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะเห็นขั้นตอนกระบวนการตรงนี้ให้พวกเราได้ รับทราบตรงนี้นะครับ ในส่วนของสถานศึกษาเอง นะครับ ก็จะลงมาละ ทางภาคจังหวัดมาในส่วนของสถานศึกษาอย่างที่พวกเราทราบนะครับ เรื่องของหลักสูตรเนี่ยแน่นอนครับ นอกจากในเรื่องของหลักสูตรที่ทางโรงเรียนจะต้องมีการปรับตรงนั้น อาจจะมีหลายมิตินะครับ ว่าจะแยกเป็นรายวิชาหรือว่าจะไปบูรณาการหรือเป็น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอะไรก็แล้วแต่ครับ ก็จะพยายามสอดแทรกตรงนี้นะครับแต่จริงๆแล้วก็เรื่องนี้ทำมาเยอะครับแล้วทำมานานแล้ว บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเออมันก็ไม่เห็นต้องมาพูดกันนะครับแต่จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้ครับบางทีถ้าเราไม่ พูดนะครับถ้าเราปล่อยไปเนี่ยมันก็จะยิ่งนั่นใหญ่ มันเหมือนกับเป็นการกระตุ้นครับเป็นการให้พวกเราได้ตระหนักให้เห็นว่าเฮ้ย ถ้าคุณทำดีอยู่แล้วนะครับคุณก็ทำดีต่อไปหรือรักษาความดีตรงนั้นเอาไว้ คนที่คิดว่ากำลังจะแกว่งนะครับ คนที่กำลังจะแกว่ง ก็จะได้กลับมานะครับกลับมาเข้าระบบตรงนี้ก็จะได้ เราก็จะได้ป้องปรามตรงนี้ไว้ก่อนนะครับตรงนี้ผมว่าอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ หลายๆเรื่องบางทีเราดูนะครับเราลองถามตัวเราเนี่ย บางทีบางทีผม ก่อนหน้านั้นผมอยู่ส่วนกลางมาประมาณสักสามสิบปีมาอยู่ที่นี่ได้สักสองปี บางทีหลายๆเรื่องบางทีผมต้องปรับ วิถีชีวิตตัวเองนะเอาเรื่องใกล้ตัวแล้วกัน การขับรถเนี่ย เวลาจะถึง สี่แยกเนี่ยที่ผมจะต้องเลี้ยวขวาเนี่ย บางทีผมเปิดไฟเลี้ยวไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าเวลาอยู่ในกรุงเทพเนี่ย คุณจะเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายคุณต้องเปิดไว้ก่อน ถ้าตามระเบียบเนี่ยตามกฎจราจรผมไม่มั่นใจว่า อย่างน้อยๆเนี่ยต้องประมาณสักก่อนที่เราจะเลี้ยวประมาณสักสามสิบเมตร สามสิบเมตรก็ประมาณสักห้าหกช่วงรถใช่ไหมครับเราต้องเปิดไฟเลี้ยวแล้ว แต่พอเรามาอยู่ที่นี่นะครับ กลายเป็นว่าบางทีมา ถึงสี่แยก หรือกำลังจะเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย ตรงนั้นแหละครับเราลองถามดูนะครับว่าเราเจอแบบนั้นไหมครับที่นี่ เนี่ยครับผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเออตอนแรกๆก็รู้สึกไอ้นั่นเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้นะครับจนเราต้องปรับตัวเองนะครับ ก็เลยต้องปรับ ปรับปรับอะไรแล้วครับปรับปรับพฤติกรรมของตัวเองนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่นะครับ ก็เลยมาคิดอยู่เหมือนกันว่าเออ จริงๆแล้วมันมีกฎระเบียบข้อบังคับอยู่นะมันอาจมันอาจจะไม่ร้ายแรงนะครับ มันอาจจะไม่มีเรื่องของการจับกุมหรือว่าเรื่องของการเสียค่าปรับอะไรตรงนั้นนะครับแต่ผมว่าอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้ว่า เราเรากลายเป็นว่าต้องปรับพฤติกรรมเพื่อให้อยู่ในสังคมนั้นให้ได้ บางทีบางทีบางทีเหมือนกับบางทีเราเปิดก่อนกลายเป็นว่า กลายเป็นเชยนะ กลายเป็นคนผิดปกติอ่ะ คุณต้องไปจอดรถ พอไฟเขียวปุ๊บแล้วค่อยเปิดว่าคุณจะเลี้ยวอะไรประมาณนั้น แต่จริงๆเนี่ยตามกฎหมายเขาต้องเปิดไว้ก่อนใช่ไหมครับ เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าคนที่ขับตามหลังมาเขาจะได้หยุดได้ หรือเขาถ้าเห็นว่าการที่เลี้ยวขวาก็จะได้ไปอีกช่องหนึ่งถูกไหมครับก็จะได้เปลี่ยนเลน อะไรต่างๆตรงนี้ครับ เล็กๆน้อยๆตรงนี้ครับบางทีมันก็ทำให้เรามีความสุขว่าเออ เรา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 ต้องปรับพฤติกรรมเพื่อให้อยู่ในพื้นที่ที่ที่เขามีแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าแบบนี้นะครับถ้าไปใช้ชีวิตอยู่ใน กรุงเทพหรือปริมณฑลนะไม่ได้เลยนะครับ ต้องโดนบีบแตรไล่ตบไอ้นั่นเลยเผลอเปิดกระจกนะครับ ว่าทำไมขับรถแบบนี้อะไรต่างๆพวกนี้ บางท่านอาจจะมองว่าเอ้ยทำไมเป็นคน คนกรุงเทพกลายเป็นคนเหมือนกับ อารมณ์ร้อนนะครับ อะไรกันนิดๆหน่อยๆเออถ้าอยากแซงก็แซงไปเขาไม่เห็นจะต้องอะไรใช่ไหมครับฉันก็ขับของฉันแบบนี้อะไรบางอย่างแต่บางทีมันไม่ได้ครับถ้าคนหมู่มาก มันไม่ได้อะ มันมีกฎระเบียบตรงนี้อยู่แล้วนะครับว่าเราจะต้องอย่างไรนะครับที่ผมบอกนี่ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องไปเป๊ะนะครับต้องสามสิบเมตรฉันจะต้องนู่นนี่นะครับไม่ต้องถึงขนาดนั้นครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องเตรียมตัวไว้ก่อนเวลาขับรถ หลายๆครั้งบางทีเราอาจจะคิดว่า ซ้ายห้ามผ่านเนี่ยบางทีเรามีความรู้สึกว่า ถ้ารถไม่มี ซ้ายก็ไปได้นะบางทีนะบางทีบางทีมันก็ พวกเรามีไหมครับลองลองถามตัวเองนะครับ ผมเองก็มีครับบางครั้งบางครั้งผมเองก็มีเหมือนกันเวลาเร่งรีบเรื่อยต่างๆนะครับ แต่ถ้าไม่เร่งรีบผมก็ไปเรื่อยๆนะครับเพราะจริงๆกับ การใช้ชีวิตที่ได้บางทีบางทีตอนแรกๆนั้นผมมันขับเร็วมากเลยแต่พอไปไปมาๆพอกลับไปอยู่กรุงเทพสัก พออยู่ที่ได้หกเดือนกลับไปได้สักวันสองวันเนี่ย เราต้องปรับพฤติกรรมเราด้วยครับ ให้กลับไปเป็นคนกรุงเทพเหมือนเดิมไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้เหมือนกัน ขับช้าก็อยู่ทางขวานะครับ ถ้าอยากจะแซงเร่งรีบก็ออกไปทางซ้ายนะบางทีมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับแต่ว่า เนี่ยครับมันก็เลยต้องต้องปรับวิถีชีวิตพฤติกรรมของเราตรงนั้นนะครับเล็กๆน้อยๆตรงนี้ทำไมต้องมาพูดครับ เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบางทีเราถ้าใครมีลูกมีหลานนะครับ นั่งรถร่วมไปกับเรานะครับหรือเราไปบอกลูกหลานที่บ้านนะครับ วันนี้ต้องอย่างนี้นะต้องดูต้องเคารพต้องอย่างนี้ทั้งแต่นะครับ หรือแม้แต่ตอนสอบใบขับขี่บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆตรงนี้ครับ พวกเรารู้หมดเลยนะครับ เรารู้หมดแล้วครับ แต่การพฤติกรรมนะครับการนำไปปฏิบัติ อีกแบบหนึ่ง นะครับ เลยครับตรงนี้ผมว่ามันจะเป็นตัวอย่างครับก็จะเป็นตัวอย่างให้กับลูกๆหลานๆของเรา ถ้าเราถ้าเราสอนถ้าเราบอกถ้าเราสั่งเขาเนี่ย แต่พฤติกรรมของเราเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยลองดูนะครับ คือแทนที่เราจะพฤติกรรมเป็นไปตามที่เราสอนที่เราสั่ง เราก็จะรู้สึก สบายนะครับเด็กก็จะเชื่อถือ นะครับถ้าเด็กไม่เชื่อถือไม่ ไม่ฟังตรงนั้นเราก็ค่อยว่ากันอีกที นะครับบางทีเราก็ต้องถามตัวเองตรงนี้เล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับก็เลยอยากจะมาคุยมาบอกพวกเราด้วยนะครับ ก็ในส่วนของผมก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็เอาเอาเอา จริงๆแล้วอยากจะฟัง ตรงรายงานตรงในของทางศึกษาธิการจังหวัดทั้งสี่จังหวัดนะครับ ว่าเขามี ผลการขับเคลื่อนนะครับแล้วก็ผลการดำเนินงานตามมาตรการนะครับที่ทำมาในตลอดรอบหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ว่าไปถึงไหนอย่างไร เขาคิดเห็น เขาเสนอแนะ หรือมีปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับ ผมว่าตรงนี้มาแลกเปลี่ยนกัน แต่ละพื้นที่อาจจะดูคล้ายคลึงกันภาคสิบหกเราเหนือตอนบนสองนะครับ แต่ผมเชื่อว่าในแต่ละจังหวัดก็อาจจะมีจุดเด่นจุดด้อย มาแลกเปลี่ยนกันครับ แล้วก็ลองดูว่าจังหวัด ถ้าของเราไม่มีเราคิดว่าเราจะไปเติมเต็ม เราจะไปพัฒนาเราเอาส่วนที่ดีๆตรงนั้นนะครับ เอาไปปรับปรุงไปพัฒนาในส่วนของเราได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเวที ที่มารับรู้รับทราบและที่สำคัญ ครับ เราได้มารับ แนวทางนะครับในส่วนของปปช.เองนะครับที่ดูเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย นะครับ ว่าณตอนนี้ บนโลกนะครับโซเชียลมีเดียตรงนี้ มันมีมันมีอะไรที่เยอะแยะนะครับ ถ้าเกิดดีก็ดีไปเลย แต่ก็คนที่เขาใช้ช่องทางตรงนี้ในสิ่งที่ไม่ดีนะครับก็จะใช้ทางตรงนี้ จริงๆ เรียนขึ้นไปอีกนะครับ เราต้องตามให้ทันครับ เพราะงั้นณวันนี้ผมเชื่อว่าในแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายาม active ตัวเองตามตรงนี้ให้ทันแต่ดูเหมือนกับว่าเราเราช้าไปสัก ครึ่งก้าวหรือก้าวตลอดนะครับ ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆเราก็ตระหนักนะครับเราก็พยายามที่จะพัฒนา แล้วก็ปรับตรงนั้นเพื่อที่จะ ให้อยู่แล้วก็เพื่อที่จะให้หน่วยงานนะครับประเทศชาติเราอยู่รอดได้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพวกเราทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวในลำดับต่อไปก็ คงเป็นในส่วนของปปช.นะครับแล้วก็อีกสี่จังหวัดนะครับ ผม คงขออนุญาตท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ
ครับ